สบายดี สวัสดีค่ะทุกคน คลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็คือแบบว่าน้องไอรินนะคะ มีกิจกรรมที่โรงเรียน
ใส่ชุดรีไซเคิล
เออใส่ชุดรีไซเคิล และแม่ก็ทำชุดรีไซเคิลครั้งนี้นะคะ เป็นครั้งแรกเลยเนาะไอรินเนาะ
ใช่
ชุดนี้ของน้องไอรินก็ทำจากถุงแล้วก็หลอด แล้วก็ตกแต่งด้วยถุงพลาสติกสีทองแบบนี้เนาะไอรินเนาะ
ใช
น้อง่ไอรินก็ใส่ยากนิดนึงนะคะทุกคน เพราะเนื่องจากว่ามันเป็นถุงนะคะ ชุดของน้องไอรินก็เป็นชุดไทยเนาะ มื้อนี้ชุดแม่ออกแบบให้มันเป็นชุดไทย เพื่อจะเอาไปเดินแฟชั่นโชว์
<laughs>
<laughs> แฟชั่นโชว์ชุดรีไซเคิลที่โรงเรียนของน้องไอรินนะคะ ทุกคนจะเป็นยังไงเนาะ น้องไอรินจะได้รางวัลกลับมาหรือเปล่า ทุกคนช่วยลุ้นหน่อยนะคะ นี่น้องไอรินก็แบบตื่นเต้นมากๆ ตื่นแต่เช้ามาแต่งหน้าแต่งตาด้วยนะคะ ทุกคนแม่ก็ทำผมให้
พอขึ้นรถหลอดมันบาด
อืม พอขึ้นรถแล้วขึ้นรถแล้วหลอดมันบาด เพราะว่าเวลาเรานั่งมันจะยากนิดนึงเนาะไอรินเนาะ
ใช่
อืม แล้วแม่ก็ใส่ชุดให้ไอรินกว่าจะได้นานสองนานเลยค่ะทุกคนค่ะ กว่าจะเสร็จเนาะเพราะว่า
ห้านาทียังไม่เสร็จ
อ่า เป็นห้านาทีก็ยังไม่เสร็จ <laughs> เพราะว่าชุด
ป๊าป๊าก็ขับรถมารอแล้ว
อ่า เพราะว่าชุดมันใส่ยากนิดนึง มันเป็นชุดถุงพลาสติกนะคะ แต่ว่าก็ใส่ได้อย่างสำเร็จเนาะไอรินเนาะ
ใช่
ไอรินใส่แล้วแบบแม่รู้สึกว่าสวยมากๆเลย เห็นไหม น้องไอรินก็ดีใจใส่ไปขำไป
มีกำไรด้วย
อ่า มีกำไลด้วย นี่เห็นไหมแม่ใส่กำไลให้น้องไอริน แล้วก็ใส่ไอ้อะไรนะ สบายนะคะ สายสะพาย มีมงกุฎด้วยนะ แม่ทำให้นี่ สายสะพายดอกไม้นี่ทำจากซ้อนนะคะทุกคน
มงกุฎมีด้วย
อ่า เนี่ย
มงกุฎข้างบนทางจากฝาขวดน้ำ
แล้วก็กล่องนม ส่วนสายสะพายแล้วก็สายคอนั้นทำจากซ้อนไอติมเนาะไอริน น้องไอรินก็มาแวะซื้อขนมก่อน
ใช่ ตรงที่บ้านพี่ปา
อ่า กินขนมก่อนไปโรงเรียน แล้วก็ถึงโรงเรียนแล้ว คุณ
ครูบีอยู่นั่น
มาคุณครูก็บอกว่ามาหน้าเวทีถ่ายรูปได้ เดี๋ยวก็จะมีเด็กๆที่ใส่ชุด
น้องไออุ่นมาด้วย
อาจจะมีเด็กๆที่ใส่ชุดรีไซเคิลมาเยอะเลย
แต่ไข่มุกเต้น
อ่านี่เห็นไหม ทุกคนให้ให้ทุกคนทายว่าคนไหนจะได้ที่หนึ่งเนาะไอรินเนาะ
ใช่
นี่มีแบบหลายแบบหลายสไตล์ มีชุดธงชาติไทย อ่ะมีรถตลอรถตอรี่ <laughs> แล้วก็มีชุดถุงนม
<laughs>
ชุดกล่องกระดาษนะคะ วันที่สิบเก้าเนาะ วันงาน
ใช่
นี่น้องไอรินก็มีแบบนี้ชุดไทยน้องไอรินก็สวยมากๆเลยนี่
หนูยืนข้างชุดสีเขียว
อ่าสาวน้อยของแม่นี่นะได้เวลาถ่ายรูปร่วมกันนะคะแม่ก็ถ่ายรูปให้น้องไอรินเด็กๆคนอื่นเขาก็นั่งมองไอรินก็ยืนนิ่งมากเลยน้องไออุ่นก็มาด้วยอ่ะและแล้วก็ถึงเวลาเดินแฟชั่นนะคะคนนี้เป็นมีหุ่นยนต์มาด้วยทำจากกล่องนมนะ
<laughs> ใช
และ
่
เขาอยู่อนุบาลหนึ่งเนาะไอรินเนาะ
ใช่
แต่ว่าตอนที่ไอรินอ่านะคะทุกคนคือแบบก้อยนะมือสั่นมากๆเลยเพราะว่าน้องไอรินโบกมือแล้วก้อยก็ต้องโบกมือให้น้องไอรินเนาะก็เลยมาสั่นมาดูกันค่ะ
ลำดับต่อไปนะครับ เด็กหญิงธัญริหญิงธัญวรินทร์นะครับ แก้ววิเชียนนะครับ อนุบาลสองทับสอง inspiration ก็คืออยากใส่ชุดไทย คุณครูประจำชั้นอยากใส่นะครับอ่ะถ้าใครชอบขอเสียงกรี๊ดได้เลยนะครับเออเสียงดังมากเลยนะครับ มีมงกุฎลำดับต่อไปนะครับ เด็กชายนนทพัฒน์นะครับทัดปากน้ำ
น้องไอรินก็เดินจบไปแล้วนะคะทุกคนเป็นยังไงบ้างภาพอาจจะมัวมัวสั่นๆหน่อยนะอ่ะและแล้วก็เดินเสร็จแล้วเนาะไอรินเนาะ
อืม ใช่
ทุกคนเดินเสร็จหมดแล้วเดี๋ยวแต่ประกาศผลรางวัลว่าใครจะเข้ารอบนะคะเขาเอาแค่สามคนนะคะทุกคนลุ้นกันนะว่าน้องไอรินจะได้หรือเปล่าน้องไอรินจะได้ไหมนะ <laughs> และแล้วเขาก็ประกาศนะคะทุกคนชุดที่ได้ก็คือชุดตรงนู้นตรงริมฝั่งนู้นที่มีธงชาติไทยแล้วก็คนนี้นะคะคนนี้ก็เข้ารอบน้องไอรินเนาะคนนี้ชุดอะไรอ่ะชุดกล่องกระดาษเอากระดาษมากล่องลังกระดาษมาทำแล้วก็จะมีอีกคนนึงที่เป็นชุดลอตเตอรี่อ่ะแล้วคนนี้ก็เข้ารอบนะคะ
ใช่ ชื่ออากุล
อ่ะคนนี้ก็เข้ารอบนะคนนี้นะเข้ารอบไปแล้วก็มีคนที่ใส่ชุดอ่าลอตเตอรี่นะคนหนึ่งส่วนน้องไอรินไม่ได้เข้ารอบน้องไอรินก็ไม่เป็นไรน้องไอรินก็เก่งมากๆเลยเนาะไอรินเนาะ
ใช่
น้องไอรินเดินสวยมากเลยเห็นไหมน้องไอรินคนเก่งน้องไอรินอดทนได้นี่ส่วนที่ทางเหลือนี่ก็คือแบบไม่ได้เข้ารอบกันนะคะทุกคนน้องเข้ารอบแค่สามคนคนนี้เองแล้วก็จะได้ใส่มงกุฎน้องไอรินเนาะ <laughs> ก็จะมีอ่าคนที่มอบมงกุฎมามอบมงกุฎให้
ใช่ เอ๊ะ
แล้วก็มีอะไรรางวัลให้ไม่รู้ว่าได้อะไรเนาะมันอยู่ในซองเนาะไอรินเนาะ
เอ๊ะ ใช่ ใช่
และน้องไอรินก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยน้องไอรินก็เปลี่ยนชุดต้องรีบเปลี่ยนเพราะว่าชุดมันจะเจ็บนิดนึงมันเป็นถุงกระดาษนี่น้องไอรินก็มานั่งดูเขาทำนะคะ นี่ได้น้องไอรินก็ได้รับรางวัลด้วยนะน้อง
ใช
น้อง่ไอรินได้รับรางวัลเป็นเกียรติบัตรของโรงเรียนนะคะ น้องไอริน
มีสมุดวาดรูปด้วย
อ่าน้องไอรินได้ที่สองเป็น นี่ค่ะระระบายสีนะคะ วาดรูประบายสีในวันวิทยาศาสตร์นะ น้องไอรินก็สวยนะ จะบอกว่าแม่ทำชุดนี้หลายวันเหมือนกันนะ ทุกคนค่อยๆทำไป
ฮิฮ
ชุดของน้องไอรินนะคะ
ิ
ทุกคนก็ไม่ได้เข้ารอบเนาะก็ไม่เป็นไรถ้าปีหน้ามีโอกาส
หนูคนเก่ง
อ่ามีโอกาสก็จะลองทำใหม่อีกครั้ง อันนี้จะไม่ได้เข้ารอบ
ถึง
แต่ว่าเราก็ภูมิใจเพราะชุดเราทำเองใส่เอง